กอเอ๋ยกอไก่ กอไก่ ออกเสียงกอ เขียนกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอไข่ ออกเสียงขอ เขียนขอไข่ คอขวดของเรา ขอขวด ออกเสียงขอ เขียนขอขวด คอควายเข้านา คอควาย ออกเสียงคอ เขียนคอควาย คอคนขึงขัง คอคน ออกเสียงคอ เขียนคอคน ฆอระฆังข้างฝา ฆอระฆัง ออกเสียงคอ เขียนฆอระฆัง งองูใจกล้า งองู ออกเสียงงอ เขียนงองู จอจานใช้ดี จอจาน ออกเสียงจอ เขียนจอจาน ฉอฉิ่งตีดัง ฉอฉิ่ง ออกเสียงฉอ เขียนฉอฉิ่ง ชอช้างวิ่งหนี ชอช้าง ออกเสียงชอ เขียนชอช้าง ซอโซ่ล่ามที ซอโซ่ ออกเสียงซอ เขียนซอโซ่ ฌอเฌอคู่กัน ฌอเฌอ ออกเสียงชอ เขียนชอเฌอ ยอหญิงโสภา ยอหญิง ออกเสียงยอ เขียนยอหญิง ดอชฎาสวมพัน ดอชฎา ออกเสียงดอ เขียนดอชฎา ตอปะตักหุนหัน ตอปะตัก ออกเสียงตอ เขียนตอปะตัก ฐอฐานเข้ามารอง ฐอฐาน ออกเสียงถอ เขียนฐอฐาน ทอนางบุญโทหน้าขาว ทอนางบุญโท ออกเสียงทอ เขียนทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่าเดินย่อง ทอผู้เฒ่า ออกเสียงทอ เขียนทอผู้เฒ่า ณอเณรไม่มอง ณอเณร ออกเสียงนอ เขียนณอเณร ดอเด็กวิ่งวน ดอเด็ก ออกเสียงดอ เขียนดอเด็ก ตอเต่าหลังตุง ตอเต่า ออกเสียงตอ เขียนตอเต่า ถอถุงแบกขน ถอถุง ออกเสียงถอ เขียนถอถุง ทอทหารอดทน ทอทหาร ออกเสียงทอ เขียนทอทหาร ธอธงคนนิยม ธอธง ออกเสียงทอ เขียนธอธง นอหนูแมวไล่ นอหนู ออกเสียงนอ เขียนนอหนู บอใบไม้ทับถม บอใบไม้ ออกเสียงบอ เขียนบอใบไม้ ปอปลาตากลม ปอปลา ออกเสียงปอ เขียนปอปลา ผอผึ้งทำรัง ผอผึ้ง ออกเสียงผอ เขียนผอผึ้ง ฝอฝาทนทาน ฝอฝา ออกเสียงฝอ เขียนฝอฝา พอพานวางตั้ง พอพาน ออกเสียงพอ เขียนพอพาน ฟอฟันสะอาดจัง ฟอฟัน ออกเสียงฟอ เขียนฟอฟัน ภอสำเภากางใบ ภอสำเภา ออกเสียงพอ เขียนภอสำเภา มอม้าคึกคัก มอม้า ออกเสียงมอ เขียนมอม้า ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ยอยักษ์ ออกเสียงยอ เขียนยอยักษ์ รอเรือพายไป รอเรือ ออกเสียงรอ เขียนรอเรือ ลอลิงไต่ราว ลอลิง ออกเสียงรอ เขียนลอลิง วอแหวนลงยา วอแหวน ออกเสียง วอ เขียนวอแหวน ศอศาลาเงียบเหงา ศอศาลา ออกเสียง สอ เขียนศอศาลา ษอฤๅษีหนวดยาว ษอฤๅษี ออกเสียงสอ เขียนษอฤๅษี สอเสือดาวคะนอง สอเสือ ออกเสียงสอ เขียนสอเสือ หอหีบใส่ผ้า หอหีบ ออกเสียงหอ เขียนหอหีบ ลอจุฬาพาดผยอง ลอจุฬา ออกเสียงลอ เขียนตัวลอจุฬา ออ่างเนืองนอง ออ่าง ออกเสียงอ เขียนออ่าง ฮอนกฮูกตาโต ฮอนกฮูก ออกเสียงฮอ เขียนตัวฮอนกฮูก